ช่วงนวัตกรรมสร้างอาชีพครับวันนี้เป็นความภูมิใจของ Innovative Variety มากครับที่จะนำเสนอ ผลงานจากบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์โดยสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ผลงานที่บัณฑิตที่จบการศึกษาไปแล้ว ซึ่งปัจจุบันทั้ง3ท่านได้ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์สร้างสรรค์งานให้กับสังคม และระดับประเทศชาติมากมายครับวันนี้เรานำ3ท่านนี้มาเล่าเรื่องราวโปรเจกต์ในการ ขอจบการศึกษาก่อนที่จะเป็นบัณฑิตเป็นโปรเจกต์ในตอนบิลบอร์ดอัจฉริยะจะอัจฉริยะยังไงแน่นอนครับผมเชิญทั้ง3ท่านที่นั่งอยู่ข้างผมมาแนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับฟังแนวคิดและแรงบันดาลใจจากทั้ง3ท่านคนแรกผมขอแนะนำนะครับคุณธิติแย้มสังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่2ครับคุณศศิวิมลครอบแพรสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านที่3นะครับคุณชาญณรงค์ เทียนอร่าม
ครับ
สวัสดีทั้ง3ท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยของเรา
ครับ
จบการศึกษาเรียบร้อยเป็นโปรแกรมเมอร์ทั้ง3ท่าน คำถามแรกสำหรับบิลบอร์ดอัจฉริยะในวันนี้นะครับ ขอถามไปที่คุณชาญณรงค์เลยนะครับ แรงบันดาลใจในการประดิษฐ์งานชิ้นนี้ครับ
ก็ แรงบันดาลใจในการประดิษฐ์นะฮะ คือเราทำอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มัน ดูฉลาด
ครับ
ดูฉลาดแล้วก็ สามารถนำไปใช้งานได้จริง
ครับ
ก็คิดไปคิดหลายอย่างคิดหลายอุปกรณ์เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่มันเกี่ยวกับ
ครับ
คอมพิวเตอร์หรือ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะฮะอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
แล้วก็มีแนวคิดที่จะสร้าง ตัวป้ายแสดงผล
อืม
เราไปเห็นป้ายแสดงผลที่มัน ปรับเปลี่ยนได้ยากหรือมีการยืดหยุ่นได้ต่ำ
ครับ
มีความยืดหยุ่นต่ำ เราจึงมีแนวคิดที่เอาประยุกต์ ความคิดของเราไปใช้กับ อุปกรณ์ตัวนี้ที่มันมีความฉลาดและสามารถทำงานด้วยตัวมันเอง
ตอนนั้นเป็นงานกลุ่มทั้ง3ท่านรวมกลุ่มกันทำ
เป็นโปรเจกต์จบครับ
ตอนนั้นใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับตอนนั้น
อาจารย์สมัตชัยจันทรัตน์ครับ
ครับท่านก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้
ก็ไปปรึกษา
ครับ
ขอความรู้ต่างๆจากท่านมา
ครับ ครับ
ครับ
แล้วพอมีแนวคิดมีแรงบันดาลใจในการทำตัวนี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสรุปได้เป็นตัวนี้
ก็ ระยะเวลาในการตัดสินใจนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณช่วง 1 เดือนเพราะโปรเจกต์จบการศึกษาเนี่ยจะมีเวลาในการคิด
ครับ
โปรเจกต์ต่างๆประมาณ 1 เดือน
ครับ
แล้วก็คิดโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้แล้วก็ศึกษาหาความรู้จนสรุป ก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมา
เป็นตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันได้ประโยชน์อะไรบ้างครับทั้ง3ท่านอาจจะช่วยกันตอบได้นะครับประโยชน์จากบิลบอร์ดอัจฉริยะชิ้นนี้ครับท่านไหนพร้อมตอบได้เลย
ก็ประโยชน์นะครับประโยชน์
ครับ
ก็คือพยายามออกแบบให้ ทุกคนคือบุคคลทั่วไปสามารถใช้งานได้
ครับ
โดย ปกติแล้ว ถ้าเกิดจะใช้ป้ายพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็จะต้องใช้บุคคลที่ค่อนข้างมีความรู้ทางด้านนี้แต่คืออุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถ
อืม
ให้บุคคลทั่วไป
ครับ
ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ คนที่ไม่มีความรู้เรื่อง Matrix LED อย่างผมก็สามารถใช้งานได้
ครับใช่ครับ
แล้วใช้งานยังไงครับ
ตัวนี้นะครับมีซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
ที่ หมายถึงว่าเป็นการ config มันเพื่อให้แสดงผล
ครับ อืม
ตามที่ต้องการ
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อ config แล้ว ตัวนี้ จะทำหน้าที่ของตัวมันเอง ก็คือสมมุติเรา
ครับ
config ไว้คำว่าคอมพิวเตอร์
ครับ
เวลาเรามาต่อกัน ตัวนี้ก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้แสดงผลตามที่เรา
ครับ
config ไว้
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดเรา ต้องการตัวที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ พอใหญ่ขึ้นเราก็ต่อให้มันใหญ่ขึ้น
สมมุตินะครับ อันนี้เป็นแถวเล็กๆนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดตัวใหญ่ขึ้นเราก็สามารถเอามาเรียงต่ออีกลักษณะหนึ่ง
อ๋อ ให้ตัวโตขึ้นเป็น3 ชั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ยังครับ
ยังใช่ไหมเป็น2ชั้นนะครับ
ตอน
คือเล็กๆก็อยู่ได้ใหญ่ๆก็ยิ่งดี
ครับ
ครับนี่แนวคิดมาจากจิ๊กซอว์อ่ะจิ๊กซอว์กับตัวเลโก้มาต่อกันไหมครับ
แนวคิดคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะครับใครบ้างครับจะได้ประโยชน์จากงานชิ้นนี้อีกครับ
ก็ตัวนี้สามารถไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของ เด็กๆได้
อืม
เป็นเกมหรือเป็นอะไรก็ได้ครับ
ครับ
ที่สามารถเป็นสื่อในการเรียนรู้ ตัวนี้จะเน้น เป็นด้านภาษาอังกฤษก็ได้
ครับ
ก็จะฝึกทางด้าน wording ของภาษาอังกฤษต่าง
เหมือนเล่น crossword
ครับ
ๆประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับ
สามารถไปประยุกต์เป็นเกมอะไร ต่างๆได้
ครับ
ประยุกต์อะไรต่างๆได้
ครับเห็นศศิมนขยับจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ <laughs> ทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างครับงานชิ้นนี้
ค่ะ ก็คือ ตัวนี้นะคะมันแบบว่า เด็กๆอะค่ะเราอาจจะพัฒนาไปตั้งแต่เด็กอนุบาลหรือว่าจะ
ครับ ครับ
ใช้เป็น เด็กประถมหรือมัธยมก็ตอบไปได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบ
อืม
อาจจะพัฒนาต่อเป็นที่เล่น crossword อะค่ะ
ครับ
คืออาจจะมีการให้ คือมีแค่ชิ้นส่วนเดียว
ครับ
แต่สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้หลายๆตัว
อืมอยู่ที่เราป้อน
ใช่ค่ะ
ครับ
คือเด็กๆอาจจะเห็นว่าไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่อันนี้อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ให้เด็กๆอะค่ะ
อ่า ครับ
เด็กๆก็อาจจะอยากเรียนภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น
มีการเคลื่อนไหว
เพราะว่าใช่ค่ะ ดีกว่าให้แบบว่าเป็นแผ่นกระดาษธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับแล้วเป็นรูปตัวการ์ตูนได้ด้วยไหมครับ
ถ้าเป็นพัฒนาต่อก็ได้นะคะ
เป็น
ครับแต่ตอนนี้ยังเป็นงานต้นแบบของตัวหนังสือ
คือ
ค่ะ
อยู่
ตอนนี้มันจะเป็นรูปแบบตัวยิ้มอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ
อ๋อยังได้อยู่นะครับ
เป็นรูปหัวใจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
ครับ ครับ คาดหวังยังไงบ้างครับกับงานบิลบอร์ดอัจฉริยะตัวนี้ การต่อยอดทางความคิดและผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับ
ก็คืออยากจะ พัฒนาให้มันสามารถ ไปในด้านการเรียนการสอนได้ครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้น
ครับ ครับ
ช่วยให้เด็ก มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น
อืมอืมเป็นสื่อการสอน
ครับทำให้เด็กเรียนรู้แล้วสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ ครับ นี่แสดงว่าถ้าโรงเรียนอนุบาลหรือ ประถมหรือมัธยมที่ไหนสนใจก็สามารถที่จะมา รับแนวคิดนี้แล้วไปต่อยอดได้ เพราะตอนนี้ยังไม่มีขายอย่างนั้นไหมฮะ
ครับยังไม่มีขายครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นแค่งานต้นแบบ มีความภูมิใจกับงานชิ้นนี้มากน้อยแค่ไหนครับ เริ่มจากชาญณรงค์ก่อนแล้วกันครับ
ก็ตัวนี้ภูมิใจที่สามารถ พัฒนาตัวเองได้ค่อนข้างสูงฮะเพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ที่นอกเหนือจากห้องเรียนค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ปรึกษาผู้รู้ หรือทดลองจากการทดลองเองด้วย
ครับ
ที่สิ่งที่ได้มาแรกก็คือความรู้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ได้เอาไปใช้ในงานโปรแกรมเมอร์ที่เราทำที่ทำงานบ้างไหมครับ
ก็ได้ใช้ในส่วนของแนวคิด
ครับ
เพราะตัวนี้ต้องมีการเขียนโปรแกรม ค่อนข้างเยอะค่อนข้างซับซ้อนด้วย
ครับ ครับ
แล้วงานจริงเนี่ยก็ต้องเขียนโปรแกรมเหมือนกัน แต่งานจริงอาจจะต้องรัดกุม
อืม ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยหรือประสิทธิภาพ
ครับ
ครับ
แล้วคุณศศิวิมลล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ ถือว่าเป็นชิ้นงานที่อาจจะ ดีที่สุดตั้งแต่ในชีวิตเลยนะคะเพราะว่า
อืม ครับ
กว่าเราจะเป็นเด็กโตขึ้นมาค่ะ
ครับ
แต่เราสามารถมีชิ้นงานชิ้นหนึ่งที่แบบว่าสามารถเอาไปอวดคนทั่วไปได้ว่าเอออันนี้เราเป็นร่วมกันที่จะคิด
ครับ ครับ
ชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ
คือถ้าทำคนเดียวก็คงสำเร็จยาก
ใช่ค่ะเพราะว่า
ต้องใช้ทีมนะ
มันแต่ละชิ้นงานค่ะมันต้องใช้ความรู้ความสามารถของแต่ละคนที่
ครับ
คนนี้อาจจะมีความรู้ในด้านนี้คนนี้อาจจะมีความรู้ในด้านนี้แล้วนำความรู้ทั้งหลายด้านนะคะมารวมกันในชิ้นงานชิ้นเดียว
อืม ครับ ครับ
ถ้าเกิดคนนึงเก่งแค่ด้านเดียวกันอะค่ะ มันก็อาจจะชิ้นงานชิ้นนี้มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้
อืม ครับ ครับแล้วในส่วนของคุณนิธิติล่ะครับ
ครับก็รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ
ครับ
ก็คือชิ้นงานชิ้นเนี้ยมันคือ เราจะต้องออกแบบเองทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือเราก็จะได้ความรู้ ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ด้านงานโปรแกรมการดีไซน์ด้วยครับ
ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับแล้วก็ งานชิ้นนี้ก็อาจจะไปเป็นประโยชน์
อืม
ต่อได้ในอนาคตด้วยครับ
ครับ ตัวนี้ได้จดลิขสิทธิ์ไว้หรือยังครับ ชาญณรงค์ครับ
ยังครับ
ยังนะครับเป็นงานเริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากวงการการศึกษาที่จะใช้ตัวบิลบอร์ดอัจฉริยะตัวนี้นะครับคิดคาดหวังว่างานชิ้นนี้จะต่อยอดได้ไปถึงไหนและใครใช้บ้างครับ
ก็ การต่อยอดน่าจะดึงจากแนวคิดตัวนี้มา
ครับ
แนวคิดก็คือว่าแนวคิดที่ ไปใช้ในการแพทย์
ครับ
หรือ การ ขนส่งหรือต่างๆที่มันจะเกี่ยวกับ
อืม
ตัวโมดูลที่มันมีความอัจฉริยะและสามารถใช้งานด้วยตัวมันเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ เมื่อมา ทำการ รวมตัวกันแล้วเนี่ยมันสามารถประสานงานเป็นหนึ่งเดียวได้
ครับ
ก็คือใช้แนวคิดของมันมาใช้กับงานอื่น
ครับ ในส่วนของคุณศศิวิมลล่ะครับ
น่าจะโดดเด่นก็คือน่าจะด้านการประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ มัน ที่ง่ายต่อการใส่ข้อมูลลงไปอะค่ะ อย่างเช่นตามโรงเรียนอาจจะเป็นโรงเรียนที่เล็กๆหรือว่าร้านค้าเล็กๆที่อยากจะ
ครับ ครับ
ได้ขนาด ที่จะโชว์แค่ข้อความ
อืม
ตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่อาจจะอยากจะย้ายที่หรือว่า
ครับ อืม
ตอนแรกอาจจะมีเงินแค่นิดเดียวสามารถซื้อได้แค่5-6ตัว
ครับ
แต่พอเมื่อมีงบประมาณมากขึ้นอาจสามารถซื้อมาเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องแบบว่า
อ๋อ
config ค่าให้มันยุ่งยากค่ะก็สามารถเพิ่มขึ้นไปได้เลย
ครับ ข้อดีคือซื้อค่อยๆซื้อตามจำนวนเงินได้
ได้ค่ะหรือเสียไปก็เอาตัวนั้นไปซ่อมแต่ตัวอื่นก็ยังสามารถใช้งานได้แสดงข้อมูลได้เหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ซ่อม ครับ อืมครับของทิติล่ะครับ
ครับก็คืออยากให้ตัวเนี้ยครับ ไปเป็นสื่อการเรียนการสอน
ครับ
ช่วยอาจารย์ให้ สอนเด็กนักเรียนให้เด็กนักเรียนมีความสุขในการเรียน
ครับ
เพื่อที่เขาโตไปจะได้ มีศักยภาพแล้วสามารถ
ครับ
คิดสามารถ ทำอะไรให้กับสังคมได้เยอะขึ้น
ครับ ลองต่อสองชั้นให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ โอเคลองนิดนึง จับมาเรียงจากตัวเล็กๆจะกลายเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้น นะครับเป็นความอัจฉริยะในเบื้องต้นที่เราเริ่มต้นจากงานต้นแบบของบิลบอร์ดชิ้นนี้
ถ้าออกก็จะเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม
อ๋อครับ
จะอันไหนอยู่บนอยู่ล่างก็ได้
ครับ ผมว่างานชิ้นนี้สามารถใช้ได้ทุกวงการ
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์การแพทย์หรือการศึกษาใช้ได้หมดนะครับ
ครับ
ความคิดดีๆอย่างเงี้ยผมขอบคุณทั้ง3ท่านจริงๆนะครับที่มาเล่าให้กับเราฟัง ที่มาเผยแพร่ความรู้แนวคิดใหม่ๆทางด้านนวัตกรรมให้กับคนผู้ชมทางบ้านได้รับรู้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับเกิดจากกรอบความคิดที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเกิดจากแนวคิดสร้างสรรค์ที่ ต้องการบรรยากาศที่เป็นกันเอง ต้องการความร่วมมือของทีม เหมือนกับบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขา วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่ราชมงคลธัญบุรีนี้ครับได้สร้างสรรค์งานต้นแบบบิลบอร์ดอัจฉริยะ แม้จะเป็นงานเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้า เขาเติบโตกว่านี้ หรือมีท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่มหาวิทยาลัย หรือที่ติดต่อไปที่ทั้ง 3 ท่านนี้ ผมเชื่อว่าแนวคิดเหล่านี้จะขยายกรอบให้ใหญ่ขึ้น จะขยายแนวคิดให้ขยายวงได้กว้างขึ้น และเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ทั้งในประเทศและต่างประเทศแน่นอน วันนี้ขอบคุณแนวคิดใหม่ๆ จากทั้ง 3 ท่าน ขอบคุณคุณธิติแย้มสัง ขอบคุณคุณศศิวิมลครอบแพรและขอบคุณคุณชนรงค์เทียนอาราม ที่มาเล่าเรื่องราวบิลบอร์ดอัจฉริยะให้เราฟังวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะ